สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อ่าท้องไร่ท้องนาช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปเดินไปดูไปชมกันบรรยากาศอย่างดีเลยตอนเช้าๆนี่สดชื่นมากๆเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูไปชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ อืมบรรยากาศอย่างดีเลยเนี่ยพาพี่น้องไปดูไปชมกัน บรรยากาศอย่างสวยอย่างงามเลยเนี่ย มาดูข้าวกำลังเขียวก็มีกำลังตั้งท้องก็มี อืมกำลังแก่อยู่ก็มีเลยเนี่ยโอ้มีหลายรุ่นข้าวบ้านผมเนี่ย ก็ทำข้าวสามฤดูมันก็มีเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยก็สดชื่นเนี่ย พาพี่น้องไปดูไปชมกันเนาะตอนเช้าๆเนี่ย อากาศอย่างดีเลยเนี่ย อืมพาพี่น้องไปดูไปชมกันเนี่ย อืม โอ้อย่างดีเลยอากาศสดชื่นเลยพี่น้องเนี่ย อากาศอย่างดีเลย พาพี่น้องมาดูมาชมอากาศตอนเช้าๆเนี่ยบรรยากาศอย่างดีเลยเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆเนี่ย มาดูข้าวออกกำลังออกรวงก็มี ออกเหลืองแล้วก็มี กำลังตั้งท้องอยู่ก็มีโอ้หลายรุ่นข้าว บ้านผมนี่ก็ทำหลายรุ่นเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยสดชื่นมากๆเลยเนี่ย นี่อากาศอย่างดีเลยเนี่ย เดินดูตามท้องไร่ท้องนาเนาะเนี่ย เราก็ชาวเกษตรกรไม่รู้จะพาไปดูอะไรนะพี่น้องเขา มาดูไร่ดูนานี่แหละ บางทีก็เข้าสวนก็จะเข้าสวนก็มา อืมดูดูข้าวดู ข้าวแล้วก็เข้าสวนสองอย่างนี่แหละอืมทำไร่ทำสวนกันเนาะบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่น อืมบรรยากาศอย่างดีเลยอืม พาเดินดูรอบๆนะพี่น้องนี่ บรรยากาศอย่างดีเลยเนี่ยอย่างสดชื่นเลยมากๆเลยเนี่ย มีกระท่อมกลางนาก็มีนู่นเลย ข้าวก็กำลัง ตั้งท้องก็มีกำลังเขียวก็มีโอ้หลายรุ่นเลยเนี่ย กำลังแก่อยู่ก็มีกำลังเขียวอยู่ก็มี อืมพาพี่น้องไปดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ โอ้นกกระยางก็หลายด้วยเลยแถวนี้ อืมพาพี่น้องไปดูไปชมกันเนาะ ฝั่งนี้ก็กำลังไถกำลังจะหว่านอยู่ก็มีนี่ อืม ตอนนี้ก็หมอกเริ่มจางแล้ว พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆสดชื่นมากๆเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ กำลังหว่านอยู่ก็มีนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กำลังหว่านแต่ฝั่งนี้ ข้าวเขียวข้าวเหลืองแล้วก็มีพี่น้องนี่โอ้หลายรุ่นกับพี่น้องบ้านผมนี่มีข้าวหลายรุ่น ครับข้าวนี่ก็เริ่มเหลืองเริ่มงวยแล้วพี่น้องนี่แต่ยังไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ดอกอันนี้เดี๋ยวไปพาไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเหลืองเนี่ยอันนี้ยังไม่เหลืองเท่าไหร่นี่ อืม ข้าวก็ทำหลายรุ่นคือไอ้นี่กำลังเขียวก็มีกำลังออกรวงก็มีตั้งท้องก็มีโอ้หลายอย่างบ้านผมนี่มีสามฤดูเนี่ยคือเนี่ย ทำทิ้งเอาไว้กันเนี่ย แต่ฝั่งนี้ก็ กำลังไถอยู่ก็มีฝั่งนี่ พาพี่น้องมาดูชมเนาะนี่ฝั่งนี้กำลังไถ อืมกำลังไถ รอหว่านเนี่ยฝั่งนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมเนาะ ทำหลายรุ่นคือไอ้เนี่ย พาพี่น้องไปดูไปชมบรรยากาศรอบๆเนาะไปดูฝั่งนู้นน่ะกำลังเข้ากำลังเขียวอยู่ก็มีกำลังตั้งท้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูไปชมเนาะบรรยากาศตอนเช้าๆนี่โอ้อย่างดีเลยพี่น้องสดชื่นมากๆเลยเนี่ย อืม บรรยากาศอย่างดีเลย สวยงามมากๆบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยอย่างดีเลยเยี่ยมมากๆเลยตอนเช้าๆเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมเนาะบรรยากาศก็ดีแท้ๆ อากาศก็จะเริ่มเย็นเด้อพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องไปดูไปชมกันเนาะเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย นกขยางก่อนเราหากินเหยื่อนู่นเลย กำลังไถอยู่ก็มีกำลังจะหว่านอยู่ก็มีหลายรุ่น ข้าวกำลังเหลืองอยู่ก็มีเต็มเลยเนี่ยกำลังข้าวอย่างงามเลยรวงอย่างงามเลยพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยอย่างดีเลยเนี่ย สดชื่นมากๆเลยเนี่ย ข้าวก็กำลังงวยเต็มเลยเนี่ย อันนู้นกำลังตั้งท้องเดี๋ยวพาไปดูกำลังตั้งท้อง อันนี้ก็โอ้รวงอย่างงามเลย แล้วผมว่าจะนับเม็ดให้พี่น้องรู้ก็ว่านับไม่ไหวแล้วเลยเม็ดหลายแท้ <laughs> อืมไม่รู้จะขายอะไรก็นับเม็ดข้าวให้พี่น้องดูเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้าวที่กำลังตั้งท้องกำลัง กำลังจะออกรวงอยู่ก็มีนะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งนี่ อยู่ข้างๆกันเนี่ยคนละฝั่งคนละฝั่งเลยเนี่ย เนี่ย มาดูฝั่งนี่ฝั่งนี่กำลังเหลืองเนี่ยฝั่งนี่ อืมฝั่งนี่ก็รอกำลังจะเกี่ยวเลยเนี่ย กำลังจะเอารถไถเกี่ยวแต่ฝั่งนี่อืม เขียวขจีเนี่ยกำลังจะออกรวงอยู่ก็มีตั้งท้องเขาเรียกบ้านผมก็เรียกตั้งท้องเนาะนี่ ตั้งท้อง นี่กำลังตั้งท้องนี่ ฝั่งนี่อืม โอ้อย่างงามเลยเขียวอย่างงามเลยพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าอย่างดีสดชื่น พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะตอนเช้านี่ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง โอ้ข้าวอย่างงามเลยพี่น้องปีนี้ข้าวดีแท้ ปีนี้ข้าวดี ดีใจก็พี่ๆน้องๆเลยเนาะชาวเกษตรกรพี่น้อง เราพามาดูบรรยากาศสดชื่นมากๆเลย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อันนี้ก็กำลังเขียวเลยกำลังตั้งท้องอยู่ก็มีฝั่งนี้เลยเนี่ย นี่ตั้งท้อง กำลังตั้งท้องกลมๆอยู่เต็มเลยเนี่ย ฝั่งนี้ แต่ฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ย รอเกี่ยวแล้วเนี่ย อืมอย่างงามเลยเนาะตั้งกออย่างงามเลยเนี่ย กำลังตั้งท้องอยู่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ สดชื่นมากๆเลย ครับก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆพาเดินตามอ่าท้องไร่ปลายนาเนาะพี่น้องโอ้สวยงามมากๆเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆอากาศก็สดชื่นมากๆเลยพี่น้องดูเนี่ย อากาศอย่างดีเลยนู่น พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อตอนเช้าๆไง บรรยากาศจะสวยงามมากๆเลยเนี่ย ตอนนี้ก็แดดก็เริ่มออกแล้วเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ข้าวกำลังเหลืองรอเกี่ยวแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกำลังตั้งท้อง บางทีอีกฝั่งหนึ่งกำลังหว่านอยู่ก็มีเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศก็อย่างดีเลยตอนเช้าๆไง สดชื่นมากๆเลยเนี่ย ผมก็พลอยได้สดชื่นไปด้วยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะเนี่ย ตามท้องไร่ปลายนาเนี่ยโอ้อย่างดีเลยพี่น้องเนี่ย อืม ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วโชโชเลยเนี่ย หน่อยก็จะเริ่มหนาวยิ่งกว่านี้แหละคือเนี่ย อืม พาเดินดูรอบๆเนาะ รอบๆหัวไร่ปลายนาเนี่ยสวยงามมากๆเลยเนี่ยพาพี่น้องเดินดูเดินชมกัน บรรยากาศก็ยังดีเลย สวยงามมากๆเลยพี่น้องดูเถอะบรรยากาศอย่างดีเลยเนี่ย ครับก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ข้าวกำลังเหลืองเลยพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยพาพี่น้องมาเดินมาดูมาชมกัน อากาศอย่างดีเลย วันนี้ก็จะลมจะแรงนะพี่น้องเนาะข้าวกำลังเหลืองกำลังงวยเลยนี่ เหลืองกำลังงวยเลย ฝั่งนู้นก็กำลังตั้งท้องอยู่ก็มี โอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องตอนเช้าๆนี่สดชื่นมากๆเลยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะนกกระยางก็บินกันนู่นน่ะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยก็สดชื่นมากๆเลยเนาะ โอ้ลมแรงนะวันนี้พี่น้องลมแรงมากๆเลยเนี่ย ลมแรง บรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย วันนี้ผมก็มาแต่เช้าเลยวันนี้ตะวันกำลังขึ้นเลย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะตอนเช้าๆเนี่ย โอ้สวยงามมากๆเลยตอนเช้าเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศก็ดีนี่ ดูรอบๆนี่พี่น้อง ข้าวก็กำลัง เขียวงามกำลังจะออกรวงอยู่ก็มีฝั่งนี้ก็เอ้ยนี่ โอ้ข้าว มีหลายรุ่นเลยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ลมก็แรงแรงพี่น้องวันนี้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่นมากๆเลยนี่ มาตามหัวไร่ปลายนานะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ ไปไหนตามไปท้องท้องไร่ท้องนาเนี่ยสวยงามมากๆเลยนี่ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง บรรยากาศสวยงามมากๆเลยเนี่ย โอ้สดชื่นมากๆเลยพี่น้องเนี่ย เหลืองเต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวก็ได้เก็บได้เกี่ยวเลยเนี่ยฟังนี่ เหลืองอย่างงามเลยพี่น้อง โอ้ดู ข้าวเหลืองเต็มเลยเดี๋ยวจะได้เก็บได้เกี่ยวแล้วเนี่ย แต่สมัยนี้ก็สบายแล้วใช้รถอย่างเดียวเลยพี่น้องเนี่ย ใช้รถ ใช้รถเกี่ยวอย่างเดียวเลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ สดชื่นมากๆเลยพี่น้องนี่ โอ้เหลืองเต็มนู่นเลยถึงนู่นเลยพี่น้อง ครับข้าวฝั่งนี้ก็แก่เหลืองเดี๋ยวจะได้เกี่ยวเด้อพี่น้องนี่เหลืองอร่ามเลยพี่น้องดูนู่น พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ข้าวเหลืองเต็มเลยนี่ โอ้ ข้าวอย่างงามเลยปีนี้ข้าวงามมากๆเลยพี่น้อง ดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องสดชื่นมากๆเลยนี่ ไปดูตามท้องไร่ท้องนา เขียวแล้วก็เหลืองนะฝั่งนู้นก็เขียวกำลังออกรวงฝั่งนี้ก็เหลืองงามพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆสดชื่นมากๆเลยเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมกันนี่ โอ้ข้าวเหลืองอย่างงามเลยพี่น้อง เหลืองเต็มท้องทุ่งเลยเนาะพี่น้อง อย่างสวยอย่างงามเลยสีทองเลยพี่น้อง อืมพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ โอ้อย่างดีเลยพี่น้องนี่ข้าวเหลืองงามเต็มเลยนี่พี่น้อง ดูเนาะข้าวเหลืองเต็มเลยนู่นน่ะ เต็มท้องทุ่งเลยเหลืองอร่ามเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวก็จะได้เกียบเก็บจะเกี่ยวเด้อพี่น้องนู่น พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะตอนเช้าๆนี่ โอ้ข้าวอย่างงามเลยเหลืองเต็มเลยพี่น้องเต็มท้องทุ่งนาเลยเนาะ ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่นมากๆเลยเนี่ย มาดูท้องไร่ท้องนาข้าวกำลังเขียวกำลังตั้งท้องอยู่ก็มีอืมข้าวกำลังรอเกี่ยวอยู่ก็มีฝั่งนี้ก็เอ้ยนี่แล้วฝั่งนู้นก็รอไถหว่านอยู่ก็มีก็เอ้ยนี่โอ้ยหลายรุ่นบ้านผมนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะสดชื่นมากๆเลยเนี่ย ตามท้องไร่ท้องนาเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามากด love กดไลค์ให้อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อมีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love